ESSO Channel สวัสดีครับ อยู่กับ ESSO Channel อีกตามเคยนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนะครับ สิบสอง ตุลาคมนะฮะทาง วาย จี ก็มีการเคลื่อนไหวนะครับผมแล้วก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่าวง Blackpink นะครับผมจะไม่รับของขวัญจากแฟนๆอีกต่อไป ยกเว้นจดหมายเท่านั้นนะครับผมอ่า วาย จี นะครับบอก Blackpink นะครับผมจะงดรับของขวัญจำพวกลูกโป่งดอกไม้ของกำนัลต่างๆนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเป็นต้นไปรับเฉพาะจดหมายส่วนตัวเท่านั้นเพื่อให้แฟนคลับนะครับส่งต่อของขวัญจากความรักแล้วก็ความหวังดีเหล่านี้นะครับให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสแล้วก็ชุมชนที่ต้องการความช่วยเหลือถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีเลยนะครับแล้วก็ลดการสร้างขยะไปในตัวอีกด้วยนะครับผมอ่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับผมเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผมก็ทำให้ วาย จี เนี่ยต้องออกมาประกาศว่าต้องงดรับของขวัญประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ นำของขวัญพวกนี้ไปช่วยผู้ที่เขาด้อยโอกาสดีกว่านะครับมันน่าจะมีเอ่อสร้าง พลังบวกให้กันและกันนั่นเองนะครับผม มาส่อง ไอ จี ลิซ่ากันดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากเมื่อคืนนะครับผมลิซ่าเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับผม ไอ จี กันอย่างรัวๆเลยนะครับผมมีการเต้นกับคุณชิชิฮาด้วยก็เป็นเพลง Money นะครับผมเป็นเพลงที่น่ารักสดใสแบ๊วๆนะครับผมตามสไตล์ลิซ่าเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมมีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูด้วยไปดูกันได้เลยครับ และคุณชิชิฮานะครับก็น่าจะได้ไปเที่ยวกับลิซ่าแล้วก็เยี่ยมชมนะครับผมเป็นงานศิลปะที่พิพิธภัณฑ์นะครับผมเอกชนแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับจากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วก็ทำการรีเสิร์ชมานะครับผมเป็นของสามีภรรยาคู่หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะนำเสนอศิลปะสมัยใหม่แล้วก็จะมีศิลปะร่วมสมัยด้วยนะครับผมเป็นศิลปะทุกรูปแบบเลยนะครับในใน พิพิธภัณฑ์แห่งนั้นนะครับผมซึ่งบรรยากาศด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมตามที่ผมได้ไปหารูปมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับอ่าและลิซ่านะครับก็ได้ลงรูปที่พิพิธภัณฑ์นะครับผมก็ได้ถ่ายกับประติมากรรมชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเส้นๆนะครับผมคล้ายเส้นสปาเกตตี้นะครับเหลืองๆนะครับเป็นการพรางตัวครับเพื่อไม่ให้เห็นหน้าแล้วก็เห็นแต่ชุดที่ลิซ่าใส่ครับก็คือสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็มีการลงสตอรี่ด้วยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมไม่เห็นนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ ไอ จี ลลิสาได้เลยนะครับผมเรามาส่องนะครับผมแฟชั่นของลิซ่าในวันนี้ดีกว่านะครับว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับผมอ่าผมได้ทำการบ้านมาให้ทุกคนด้วยนะครับผมว่าลิซ่าเนี่ยใส่อะไรบ้างแล้วก็มีแบรนด์อะไรบ้างนั่นเองนะครับนะ ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้นั่นเองนะครับอัปเดตชุดลิซ่าวันนี้นะครับผมก็มีจากแบรนด์ซาร่านั่นเองนะครับผมก็คือเก้าสิบเหรียญสหรัฐนั่นเองนะฮะเออเอาสิเก้าสิบเหรียญแปลงเป็นไทยแล้วมันจะราคาประมาณเท่าไหร่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทอ่าราคานี้ถือว่าย่อมเยานะครับผมแฟนบลิงชาวไทยเนี่ยใครที่อยากซื้อนะครับผมก็ซาร่าเนี่ยก็มีช็อปทั่วกรุงเทพแล้วก็น่าจะต่างจังหวัดก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มาที่กระเป๋านะครับผมจากแบรนด์ Celine ราคาอยู่ที่ประมาณราคานะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาทไทยนั่นเองนะครับนาฬิกานะครับผมเป็นนาฬิกาของ Bulgari นะครับผม อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหรียญ เก้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท โอ้ my god ต้องบอกเลยว่าราคานี้จุกมากๆเลยนะครับผมจุกจริงๆครับทุกคนผมต้องทำงานกี่ชาติเนี่ยถึงจะได้ใส่นาฬิกา Bulgari นะครับมาที่รองเท้านะครับผมจากแบรนด์ Celine นะครับผมเจ็ดร้อยหกสิบเหรียญนะครับผมอ่า สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทไทยนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นกล้องนะครับผมจากแบรนด์โกดักนะครับผม ยี่สิบแปดเหรียญนะครับผมก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับอืม อันนี้นะครับก็ เป็นชุดที่ลิซ่าได้ใส่ถ่ายที่ทะเลเมืองนิสนั่นเองนะครับผมอ่าก็น่าจะเป็นคุณชีเชฮานะครับที่ถ่ายรูปให้กับลิซ่านะครับแล้วล่าสุดนะครับผมคุณชีเชฮาเนี่ยก็ได้โพสต์ ไอ จี Story นะครับผมบอกว่า last night at night นะครับผมก็น่าจะเป็นบอกว่าก็น่าจะสื่อถึงบอกว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วสำหรับที่นี่นั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าลิซ่าจะกลับเกาหลีเลยหรือเปล่าหรือว่าจะมีงานที่ประเทศอื่นไหมนั่นเองนะครับผมพวกเราชาวบิงเนี่ยก็ต้องรอติดตามต่อไปนั่นเองนะครับได้เห็นลิซ่าออกไปเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็ลดความกังวล ลงได้เยอะเลยนะครับผมไม่อยากให้ลิซ่าเครียดกับข่าวที่กำลังเป็นกระแสดราม่าในตอนนี้นะครับเพราะว่ากระแสดราม่าเนี่ยถือว่ารายวันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะและตอนนี้นะครับ ไอ จี ของลิซ่านะครับก็มียอดผู้ติดตามนะครับผมมากถึง หกสิบสองจุดเก้า ล้าน followers แล้วนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนนะครับน่าจะขึ้นไปที่ หกสิบสาม ล้าน follower นะครับผมใครที่ยังไม่ไป follower ไอ จี Lisa นะครับผมต้องช่วยกัน support นะครับผมแล้วก็ถ้าใคร แล้วก็ถ้าใครนะครับ อยากส่งกำลังใจ ถ้าใครอยากส่งกำลังใจให้กับลิซ่านะครับผมก็สามารถถ้าใครอยากส่งกำลังใจให้กับลิซ่านะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ESSO Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหา ข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแบบนี้ทุกวันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย ESSO Channel